สวัสดีครับทุกๆท่านครับ ขอพระพรของพระเจ้าสันติสุขของพระองค์ และก็ความสำเร็จนะครับที่จะมาถึงทุกๆท่านตลอดการทำงานในวันนี้ขอให้สิ่งที่คิดสิ่งที่ทำ นะครับจะนำทุกๆท่านให้ประสบกับความสำเร็จตามที่วางแผนไว้ตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ และขอให้หัวใจของทุกๆท่าน ได้ฟองฟูนะครับเต็มล้นไปด้วย ความชื่นชมยินดีตลอดทุกการกระทำในวันนี้นะครับ ท่านทั้งหลายครับ ผมเองได้มีโอกาสได้อ่านพระคำของพระเจ้านะครับที่ ผู้นำได้อ่านในวันนี้ไปด้วยกันนะครับและพระคัมภีร์ตอนนี้ก็ได้พูดถึงเรื่องราวในคำสอนที่ไปถึงคนโครินธ์นะครับคริสตจักรโครินธ์เป็นคริสตจักรหนึ่งที่เกิดขึ้นในท่ามกลาง ชาวกรีกหรือว่าคนที่เป็นชาวต่างชาติในยุคสมัยนั้นที่ต่างมองไว้อยู่อย่างนั้น และคำสอนนี้ ผู้ที่เรียกว่าอัครสาวก เปาโลได้เขียนจดหมายฉบับนี้คำสอนนี้ไปถึงพี่น้องที่นั่นเพื่อให้เขาได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างดีที่สุด นะครับอย่างไรก็ตามครับผมอยากเริ่มต้นนะครับ รายการการแข่งขันรายการหนึ่งนะครับที่ของต่างประเทศชื่อว่า Lego Masters นะครับรายการนี้เป็นรายการที่นะครับจริงๆแล้วมันมีหลายหลายซีซั่นนะครับหลายรอบ ซึ่งรอบนี้นะครับเป็นรอบของการต่อเลโก้นะครับต่อเลโก้ แล้วโจทย์ของการต่อเลโก้นี้ก็คือ เป็นการต่อโจทย์ที่เป็นเกี่ยวข้องกับอวกาศ นะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของอวกาศ และคนที่ ได้รับเลือกนะครับไป ไปทำการแข่งขันในรายการนี้นะครับทุกคนหลังจากที่ทุกคนแข่งขันเสร็จแล้วเขาก็จะเอาเลโก้ของแต่ละคนเนี่ยมาเชื่อมต่อกันให้เป็น เลโก้ที่ใหญ่มากและจะเอาสิ่งนี้ไปตั้งไว้ที่ศูนย์นาซาที่แคนาดา นะครับซึ่ง ความใฝ่ฝันความต้องการของคนจำนวนมากมายอยากจะเข้ารายการนี้ แต่ผมได้มีโอกาสได้ดูนะครับจริงๆแล้วเริ่มต้นจากลูกชายนะครับลูกชายพาดูรายการนี้นะครับแล้ว บทสัมภาษณ์ของแม่ลูกคู่นี้นะครับเป็นบทสัมภาษณ์ที่ยอดเยี่ยมมากนะครับเป็นบทสัมภาษณ์ ที่ทำให้ผมเองได้กลับมาคิดถึงว่าในขณะที่เราเราเราใช้ชีวิตนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือการเลือกเลือกที่จะทำสิ่งนั้นหรือเลือกที่จะทำสิ่งนี้นะครับ คุณแม่ได้พูดถึงว่าเขาเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นเนี่ยซื้อเลโก้มาให้ลูกเล่นตั้งแต่ตอนหกขวบ นะครับให้ลูกเล่นเล่นไปเรื่อยๆนะครับเล่นไป สิ่งที่ในมุมมองของเขาก็คือให้ลูกเล่น นะครับจะได้ไม่ต้องเลือกไปทำสิ่งอื่นให้ลูกเล่นเล่นไปเรื่อยๆ แต่การเล่นของลูกนี้กลับกลายเป็นว่า วันนี้นะครับ ลูกชายก็ชวนแม่ว่าแม่ไปแข่งรายการนี้ด้วยกัน เพราะรายการนี้เขาให้จับคู่ แต่เขาเลือกแม่ของเขา ผู้หญิงคนนี้เขาก็บอกว่าเขารู้สึกดีใจมากที่ในมุมมองของหลายคนเรื่องการต่อเลโก้เป็นเรื่องเล่นๆแต่แท้จริงแล้วมันเป็นการเล่นเพื่อพัฒนาการถูกไหมครับ เป็นการเล่นเพื่อพัฒนาการที่เกิดขึ้น รายการนี้ผู้หญิงคนนี้นะครับเขาร้องไห้และเขารู้สึกว่าดีใจมากที่ลูกเลือกเขาให้เป็นคนที่มีคุณค่าคนหนึ่งและร่วมกับลูกของเขาที่จะไปเล่นรายการใหญ่รายการนี้ ด้วยเหตุนี้เธอจึงบอกว่า ลูกนะครับจากสิ่งที่เล็กๆที่สุดจากสิ่งที่ทำในสิ่งที่เล็กน้อยที่สุดจนในที่สุดตอนนี้ลูกเลือกทำในสิ่งที่มีคุณค่าที่สุด การกระทำเริ่มต้นจากการเลือก ลูกชายสามารถเลือกทำอย่างอื่นได้มากมาย แต่ตอนนี้เขาเลือกทำ ในสิ่งที่ทำให้แม่ลูกนี้มีความสัมพันธ์ด้วยกันสร้างโอกาสสร้างเวลาที่จะทำด้วยกันท่านทั้งหลายครับ สิ่งหนึ่งนะครับสิ่งหนึ่งที่สองคนนี้กำลังพูดถึงก็คือเรามีสิทธิ เรามีเรื่องมากมายที่เป็นเสรีภาพในหัวคิดในหัวใจที่เราจะเลือกทำและเราก็รู้ใช่ไหมครับและเราก็คงจำได้ว่าในวันที่สิบสี่ที่จะถึงนี้นะครับเราก็ต้องไปใช้สิทธิ์นะครับจะเลือกใครจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่แต่ละแต่ละมุมของแต่ละท่านแต่จุดสำคัญก็คือการใช้สิทธิ์นั่นเหมือนหมายความว่าการใช้ใช้สิทธิ์ในการเลือกจึงเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนตั้งแต่เริ่มต้นวันนี้ถ้อยคำของพระเจ้านะครับได้บอกว่าในการเลือกนะครับในการเลือก เราควรจะเลือกอย่างไรนะครับในข้อที่ยี่สิบสามบอกว่าเราทำสิ่งสารพัดได้ แต่ไม่ใช่ทุกสิ่งที่จะทำได้นั้นเป็นประโยชน์ เราทำสิ่งสารพัดได้แต่ไม่ใช่ทุกสิ่งที่ทำ ทำให้เจริญขึ้น ในพระคัมภีร์ตอนนี้ได้บอกว่าการใช้สิทธิ์หรือเสรีภาพในการเลือกในการทำสิ่งใดๆนั้น ไม่ใช่ทุกอย่างเราจะทำอะไรก็ได้ นะครับจริงๆทุกคนมีสิทธิ์เลือกทำทุกอย่างได้แต่พระบิดาว่าคนหนึ่งคนเขาก็ไม่ได้เลือกทำทุกอย่างได้แต่สิ่งที่เขาเลือกคืออะไรเลือกทำในสิ่งที่ช่วยให้เจริญขึ้น คำว่าเจริญขึ้นในที่นี่กำลังพูดถึงความงอกงามขึ้นเติบโตขึ้นและก้าวหน้าขึ้นนั่นเอง และพระคัมภีร์ตอนนี้ได้กล่าวถึงอาจารย์เปาโลได้ยกตัวอย่างว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ เหมาะสมในการเลือกทำให้เจริญขึ้นโดยที่มีบรรทัดฐานไม่ได้อยู่ที่ ความเข้าใจของตัวเองแต่บรรทัดฐานของสิ่งที่อาจารย์เปาโลกำลังบอกไว้ที่นี่คืออะไรครับ คือเห็นแก่ประโยชน์ส่วน ส่วนรวม สิ่งที่อาจารย์เปาโลกำลังบอกว่าสิ่งที่จำเริญขึ้นไม่ได้หมายความว่าตัวเราจำเริญขึ้นเท่านั้นแต่ยังจำเริญขึ้นก็คือส่วนรวมจำเริญขึ้นได้ด้วย นี่คือข้ออะฮะข้อที่ผมเองได้เห็นว่าเออบางครั้งเมื่อผมอ่านพระคำของพระเจ้าตอนนี้กำลังบอกว่าบางครั้งเราอาจจะบอกว่าเราไม่มีสิทธิ์เลือกไม่มีสิทธิ์ทำแท้ที่จริงไม่ใช่เราไม่มีสิทธิ์ถูกไหมครับแต่เราเลือกใช้สิทธิ์นั้นอย่างไรต่างหาก ที่นี่จึงบอกว่าการเลือกสิทธิ์นั้น ได้ยกตัวอย่างเรื่องของการกินและการดื่ม นะครับการกินและการดื่มที่นี่นะครับในบริบทของเมืองโครินธ์ในยุคนั้นก็คือว่า สิ่งที่ขายนะครับทั้งเนื้อทั้งอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับในตลาดเนี่ยเขาจะผ่านขบวนการไหว้ผ่านขบวนการอะไรมาทั้งหมดเพราะว่า คนกรีกเนี่ยเทพเจ้าเยอะ นะครับแล้วบางคนก็มองว่าอ้าว ถ้าเราไปกินเนื้อที่ผ่านทางการถวายเทพเจ้าแล้วคริสเตียนจะทำผิดไหม นะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อาจารย์เปาโลก็ได้เลือกชี้ให้เห็นว่ายกตัวอย่างให้เห็นว่าการเลือกนะครับมุมมองของเราในการเลือกอาจารย์เปาโลบอกว่าแท้ที่จริงอยู่ที่สามัญสำนึกและความเชื่อศรัทธาของเราต่างหากทุกถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้าทรงปั้นแต่งทุกสิ่งและพระเจ้าทรงเป็นเจ้าของสรรพสิ่งทุกอย่าง สามัญสำนึกของเราบอกอย่างนั้นความเชื่อของเราบอกอย่างนั้นอาจารย์เปาโลก็บอกว่าเราก็กินและดื่มอย่างมี สันติสุข แต่ถ้าหากนะครับแต่ถ้าหากมีอีกคนหนึ่งบอกว่าสิ่งนั้นไม่ถูก อาจารย์เปาโลใช้คำว่าข้าพเจ้าก็จะยอมหยุดที่จะทำสิ่งนั้นเพื่อเห็นแก่สามัญสำนึกของอีกคนหนึ่ง เหนือกว่าไหมครับพี่น้องบางครั้งเราใช้ชีวิตของเราบอกว่าเราจะทำเพราะนี่คือสิ่งที่ถูกแต่ อาจารย์เปาโลกลับบอกว่าสิ่งสารพัดที่เราทำ สิ่งสารพัดที่เราทำเรากลับใช้สามัญสำนึกของคนอื่น อันนี้เป็นสิ่งที่น่าคิดและอันนี้เป็นสิ่งที่ เตือนตัวของ ของเราทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะครับว่าแม้แต่ตัวผมเองผมเองก็กลับมาตั้งคำถามว่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำน่ะลองคิดดูสิครับว่าอะไรบ้างที่เราทำในสิ่งที่เป็นตามใจของตัวเราบ้าง แต่หลายครั้งเรามักจะ ขึ้นอยู่กับว่าทำให้ประโยชน์กับคนอื่นได้จำเริญขึ้นนี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลเองได้บอกว่าบางครั้งนี่แหละครับคือสิ่งที่เราควรจะกระทำเพื่อเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ที่นี่นะครับพระคำของพระเจ้าในพระธรรมโรมบทที่สิบสามข้อที่สิบได้บอกอีกครับว่า ถ้าสิ่งสิ่งนั้นทำด้วยความรักถ้าสิ่งสิ่งนั้นทำด้วยเจตนาที่เป็นสามัญสำนึกที่นำมาถึงความรักแห่งความเชื่อที่มีต่อพระเจ้า อาจารย์เปาโลจึงบอกว่าความรักไม่ทำอันตรายเพื่อนบ้านเลย เหตุฉะนั้นความรักจึงเป็นการปฏิบัติตามพระบัญญัติอย่างครบถ้วนและบริบูรณ์ ด้วยเหตุนี้ครับพระคัมภีร์ตอนนี้จึงบอกว่า ไม่ว่านะครับท่านจะกระทำสิ่งใดท่านก็ทำด้วยความรับผิดชอบต่อสิ่งที่ได้เกิดขึ้นนั้น นะครับ เพื่อนะฮะทำไมใจเราต้องคิดถึงสามัญสำนึกของคนอื่นด้วยที่จะมาขัดขวางเสรีภาพของเรา อาจารย์เปาโลก็ได้ให้คำเตือนอีกคำหนึ่งว่า เราเลือกดีๆครับเพราะการเลือกทำในสิ่งดีๆนั้นเป็นการเลือกทำในสิ่งที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า การเลือกทำในสิ่งที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าหมายความว่าอย่างไรครับหมายความว่าเราเลือกทำในสิ่งที่พระเจ้าชอบทำในสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัย มีครั้งหนึ่งนะครับมีคนจับผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นหญิงล่วงประเวณีเพราะในกฎหมายของคนยิวก็บอกว่าถ้าจับใครที่ล่วงประเวณีได้ ในกฎหมายธรรมบัญญัติบอกว่าให้เอาหินขว้างผู้หญิงคนนั้นให้ตายเพราะเธอไม่ได้ทำตามบัญญัตินั้น ก็มีคนหัวหมอนะครับก็เอาสิ่งเนี้ยนะครับเอาผู้หญิงคนนี้มาที่ต่อพระพักตร์ของพระเยซูคริสต์แล้วถามพระเยซูคริสต์ว่าผู้หญิงคนนี้ทำผิดตามกฎของบัญญัติ ก็คือเอาหินขว้าง พระเยซูจะเอายังไง ถามพระเยซูและในที่สุดพระเยซูก็บอกกับเขา นะครับเขาคงคาดหวังว่าพระเยซูจะตอบเพื่อจะทำให้จัดการกับผู้หญิงคนนี้แต่พระเยซูคริสต์ตอบว่าใครก็ตามที่ไม่เคยทำผิด นะครับก็เอาหินขว้างผู้หญิงคนนี้ก่อน และพระคัมภีร์ก็บันทึกว่า หลังจากนั้นไม่มีใครที่จะเอาหินขว้างเธอก่อนเลย เหตุผลเพราะว่าทุกคนต่างรู้ตัวเองดีว่า เราไม่ได้สมบูรณ์แบบ เราต่างมีความผิดพลาดที่แตกต่างกันออกไปแต่หลายครั้งถ้าไม่ได้ทำด้วยความรัก ก็ทำด้วยความเกลียดชังถูกไหมครับการทำอะไรก็แล้วแต่ที่มาจากผลของความเกลียดชังหรือความไม่ต้องเอ่อเขาเรียกว่า ทำให้ ตรงกันข้ามกับความรักเนี่ยนะครับผลของมันก็คือ การแตกแยกที่ได้เกิดขึ้นในจิตใจสิ่งนี้นะครับพระอาจารย์เปาโลพูดอีกครับว่า จงทำเพื่อเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้าอย่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดการแตกแยกแบ่งพรรคแบ่งกลุ่มและทำให้คริสตจักรหลงผิดไปนี่คือคำเตือนของอาจารย์เปาโลได้บอกว่าแต่ข้าพเจ้าจะทำให้ทุกคนพอใจและเป็นประโยชน์และเขาเหล่านั้นจะเห็นพระเจ้าในชีวิตของผู้ศรัทธาในพระเจ้านั่นเอง พระคัมภีร์ตอนนี้จึงบอกว่าเหตุฉะนั้นเมื่อเราจะรับประทานหรือจะดื่มหรือจะทำอะไรก็ตามจงกระทำเพื่อเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้าและอีกสิ่งหนึ่งที่ของการทำที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าก็คือทำในสิ่งที่พระเจ้าชอบ นะครับหลายครั้ง เรามักจะมักจะคิดว่าตัวเราชอบถูกไหมครับตัวเราชอบหรือหลายครั้ง เวลาที่ผมมีโอกาสได้สอนนักศึกษาเนี่ยเราก็จะบอกว่าอ่ะลองคิดดูว่าถ้าพระเยซูคริสต์ยืนอยู่ในท่ามกลางสถานการณ์นี้พระองค์จะตัดสินใจอย่างไร เพราะฉะนั้นการถวายเกียรติแด่พระเจ้าก็คือเรามองไปว่าพระเจ้าจะตัดสินใจอย่างไรและเราก็ตัดสินใจในท่ามกลางสิ่งที่พระองค์ทรงตัดสินใจ พระองค์ตัดสินใจพระองค์ทรงบอกว่า พระองค์ทรงให้คุณค่ากับชีวิตของคนมากกว่าสิ่งที่เป็นทรัพย์สมบัติเพราะคุณค่าในชีวิตของคนนั้น คือสุดยอดปรารถนาที่พระเจ้าทรงอยากให้ใครสักคนหนึ่งกลับไปหาพระองค์ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ผมอยากจะหนุนใจทุกท่านว่าการเลือกเกิดขึ้นการท่ามกลางชีวิตของเราตั้งแต่เริ่มต้นว่าเราจะเลือกตื่น หรือเลือกหลับต่อ หรือแม้แต่เราจะเลือกว่าเราจะเดินทางอย่างไร แต่การเลือกจากท่ามกลางชีวิตประจำวันนี้มันเป็นการบ่งบอกว่าการเลือกทุกการเลือกของเราจะนำผลมาสู่ความจำเริญขึ้นนะเติบโตขึ้นกับตัวเองและ ส่วนรวมหรือเปล่าและอย่างที่สองก็คือว่าการเลือกที่เกิดขึ้นในท่ามกลางชีวิตของพวกเราเป็นการเลือกที่ช่วยทำให้เรา ทำในการกระทำความดีส่องสว่างความดีเหมือนดังที่พระคำของพระเจ้า บอกไว้อย่างนี้ครับว่าท่านทั้งหลายเป็นเหมือนกับตะเกียงจงส่องสว่างแก่คนทั้งปวงเพื่อว่าเมื่อเขาได้เห็นความดีที่ท่านทำเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตอยู่ในสวรรค์ ขอพระเจ้าทรงเมตตาครับทุกความดีที่ท่านได้กระทำทุกความดีที่ท่านได้พูดและทุกความดีที่ท่านเองได้คิด ขอให้สิ่งนั้นส่องสว่างออกมาว่าในพระคำของพระเจ้าได้บอกว่านั่นคือ ท่านทำความดีเพราะคนดีย่อมเอาคลังที่ดีออกมาจากภายในชีวิตของตนคลังดีของเราคือ พระคัมภีร์บอกว่าเป็นสามัญสำนึกที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นสามัญสำนึกที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ตั้งแต่เริ่มต้นที่พระองค์ทรงปั้นแต่งชีวิตของเราทั้งหลายด้วยเหตุนี้คนจำนวนมากมายจึงแสวงหาความดีและความดีนั้นก็ส่องสว่างออกไปเพื่อพัฒเพื่อจะช่วยทำให้ความจำเริญเติบโตขึ้น ฉะนั้นนะครับวันนี้ก็ขอพระเจ้าทรงเมตตาว่า ไม่ว่ามือของเราจะเลือกทำสิ่งใดก็ขอให้สิ่งนั้นนำสันติสุขเหมือนที่พระเยซูคริสต์ได้บอกว่าท่านทั้งหลายคือผู้สร้างสันติ นะครับเป็นผู้สร้างสันติเพราะพระเจ้าทรงสร้างเราทั้งหลายให้เป็นผู้สร้างสันติสุขในท่ามกลางชีวิตของคนจำนวนมากมายและที่นี่ก็ได้ช่วยให้เราทั้งหลายได้รู้ว่าไม่ว่ามือเราจะทำสิ่งใดไม่ว่าเราจะก้าวไปทิศทางใดเกิดจากการตัดสินใจทั้งสิ้นและการตัดสินใจนั้นนำมาถึงซึ่ง สองอย่างว่าเราจะตัดสินใจ ทำในสิ่งที่ดี หรือสิ่งที่ ไม่ดี สิ่งที่ดีก็ย่อมจะทำไปสู่ความเจริญก้าวหน้าในชีวิต ในชีวิตของเรานะฮะมันเหมือนการท้าทายในชีวิตในแต่ละครั้งว่า เมื่อเราตัดสินใจมันจะมีสองทางเลือกเสมอใหญ่ๆเสมอคือดีและไม่ดี ขอพระเจ้าเมตตาว่าเราทั้งหลายทุกคนจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดอยากเชิญทุกท่านนะครับได้อธิษฐานได้ใช้เวลานี้นะครับ สงบใจนะครับอธิษฐานกับพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรเราทั้งหลายทุกคนทุกอย่างที่เราจะตัดสินใจในวันนี้จะนำความจำเริญมาสู่ ตัวของเราเองและองค์กรของเราและนำมาสู่การที่เราจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นต่อไปเราอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอพระพรของพระเจ้าและสันติสุขของพระองค์ความรักความเมตตาของพระองค์ที่จะนำเราทั้งหลายให้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วเรามีสิทธิเสรีภาพมากมายที่จะเลือกทำในสิ่งต่างๆแต่สิทธิและเสรีภาพเหล่านั้นไม่ได้เป็นจุดสำคัญของชีวิตของเราทั้งหลายเพราะเรารู้ว่าเราใช้ชีวิตของเราถวายเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าต่างหากคือสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเราทั้งหลายเพราะพระองค์สอนเราทั้งหลายว่าเราเป็นแสงสว่างของพระเยซูคริสต์เราเป็นลูกของพระเยซูคริสต์เราเป็นเหมือนผู้เป็นทูตของพระเยซูคริสต์ที่อยู่ในท่ามกลางโลกใบนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้การกระทำทุกการกระทำให้การเลือกทุกการเลือกของเราทั้งหลายจะเป็นการเลือกที่นำความจำเริญการเติบโตและความก้าวหน้าและสิ่งที่เป็นตายตามน้ำพระทัยของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงอวยพรข้าพระองค์ทั้งหลายทุกๆคนขอพระเกียรติเป็นของพระองค์และขอยกย่องพระเจ้าว่าเป็นพระเจ้าผู้ทรงเป็นเจ้านายเหนือชีวิตของเราทั้งหลายตลอดเวลาขอพระพรของพระเจ้าซึ่งมาจากพระเจ้าคือพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ดำรงอยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลายบัดนี้และสืบสืบไปเป็นนิจอาเมน พระเจ้าเป็นความรักประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักอันใหญ่หลวงเปรียบห่วงนากระแสชน ฟอกล้างดวงกมล ผู้ถูชน คนราคี อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรครับ